การล็อก มีดกับฝักให้แน่น ในกรณีที่ทำไว้รวมนะครับ ก็คือตัวนี้ มันจะแน่น เพราะว่าเรากดไว้ เวลาเราถอดแล้วก็ ดัน ดันดาบดันด้ามขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ มันก็ดังแค่มันก็จะหลุดง่าย หลุดง่ายครับ แต่ถ้าเราจะให้มันล็อกก็ กด ตัวนี้ ให้ลงไปข้างล่าง คึบกดก็เหมือนเอาเอาตัวนี้ จิกลงไปตรงนี้หน่อยหนึ่งมันก็จะ แน่นครับแน่นแน่นไม่หล่น พอเราจะใช้งานแล้วก็ กด แท็ก นี่ก็จะหลุดละ ง่ายเลย เวลาเราเก็บแล้วก็กดจับเข้าไป มันก็จะแน่น ไม่หล่นง่ายสบาย วิธีโบราณนะครับโอเคครับขอบคุณครับ